5 วันหลังพบศพตำรวจและทหาร จึงเข้าตรวจค้นบ้านของเขาพบอาวุธสงครามเป็นจำนวนมาก แต่เวลานั้นยังปิดคดีไม่ได้ เพราะการสอบสวนเชื่อมโยงไม่ถึง พลตำรวจตรียันยงเวชโอสถผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4ยืนยันว่า ล่าสุดตำรวจมีทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ขณะนี้กำลังทยอยนำตัวนักพนันที่เป็นลูกหนี้ของนางบังออนมาเค้นสอบในค่ายทหาร แต่ยังระบุไม่ได้ว่าจะออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเมื่อใด ขณะที่น้องสาวนางบังออนให้น้ำหนักปมสังหารที่การฆ่าหลังนิ่งสอดคล้องแนวทางของตำรวจ
จับคนร้ายบ่ได้ก็คงสิระวังอยู่จั่งซี้แหล้ว เฮ็ดหยังก็บ่เป็นสุขว่าซั่นเถาะเดี๋ยวนี้
หืม
ก็ย้านอยู่ แต่ว่าก็ต้องเสี่ยง เพราะว่าคดีนี้มัน
อืมอืม
เป็นภัยต่อสังคม เป็นภัยต่อทุกทุกคนจ้ะ
อืม
ทีมข่าวยังพบคดีอุ้มฆ่าเพิ่มเติมโดยคดีเป็นช่างบานประตูหน้าต่าง
ไม่ได้เข้าไปก็นั่งที่นั่งนั่ง
ใช่แต่
ชื่อนายเสด็จกองคำ
ตอนนี้ที่เคยแบบ
ชาวบ้านนาเกณฑ์อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
เคยบอกว่า
เหตุเกิด 10 ปีก่อน
มา
ระหว่างเขาขับรถกระบะบรรทุกประตูสีบานเพื่อนำกลับบ้าน จู่ๆมีรถกระบะติดเสด็จไล่ติดตามตั้งแต่เขตอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
เนี่ย
เขาโทรศัพท์บอกพี่ชาวบ้านถูกตำรวจไล่
มันที่
คิดเอาเองว่าจะถูกจับบานประตูไม้ประดู่
ไม่มีใครบังคับ
ที่เรา
จึงแวะฝากไว้กับญาติในเขตอำเภอบ้านผืออุดรธานี
ไม่ว่า ไม่ว่า ย่าก็ไม่รู้เรื่อง แต่ ย่าก็ไม่อยู่เขาก็อยู่
หลังฝากบานประตูไว้กับญาติที่บ้านนาคำมุ่งหน้าจะไปเยี่ยมพ่อตาที่โรงพยาบาลบ้านผือ
คนเดียว
ซึ่งอยู่ห่างกันไม่ถึง 10 กิโลเมตรแต่หนุ่มช่างบานประตูหน้าต่างถูกอุ้มหายระหว่างทางเส้นนะครับ
แม่เขาก็ไม่ ไม่ได้ ไม่อยู่
ไร้วี่แววจนถึงที่เกิดเหตุ
อ่า เออ
เสด็จได้โทรศัพท์คุยกับพี่ชายสองครั้ง
ทำไม
หรือว่าเขา
ราว4 ทุ่มครึ่งพี่ชายโทรศัพท์มาอีกครั้ง
ไม่ชอบไปเที่ยว
มีการกดรับ ได้ยินเสียงรถเบรกอย่างแรง
ที่
ต่อมาคล้ายมีคนกดปุ่ม จากนั้นก็ไม่เห็นน้องชายอีกเลย
ไม่ได้บ้างคนเดียว
3 วันต่อมาพบเพียงชิ้นส่วนรถถูกเผาโยนทิ้งลำคลองไม่ห่างจากตัวอำเภอบ้านผือมากนัก
ไอ้นั้น ทีแรกอะ มันบอก
เออไปออกประตูลงแล้วบ่มีปัญหาวะ
เนี่ย คือ คือ
แกก็ออกจากบ้านแล้วค่ำมาก
ไหน
มอดกลางทางเลย
ตอนนั่งไง
มันโทษอีกนึงว่า เสียงกดรับโทรศัพท์เบรกดัง ด้วย
ไหนรู้
ไม่เป็นของง่าย
ในช่วงเกิดเหตุใหม่ๆ ชาวบ้านบางส่วนแนะนำให้ไปหาเบาะแสเสด็จ
เนี่ยมาไหนวะ
ที่อยากเวลาเขาแล้วซึ่งวันนี้ที่เถียงกับมันอยู่รอบนึงแล้ว
ตรงจุดสุสานเผานั่งยางในปัจจุบัน แต่ญาติไม่กล้าเข้าไป เพราะเกรง
มันก็
อยากไปเล่นหรือว่าอยากไปเที่ยว
อิทธิพลของตำรวจนอกรีต
ก็เขาไม่
ชินกร วิลาภผลสินสำนักข่าวยสมท
พี่ก็อยากไป ไม่ได้อยากไปเที่ยวถ้าอยากไปเที่ยวแล้วจะไปเที่ยวไปนั่งอยู่
รายงาน
คืออยากไปเล่น
หลังจากที่ยื่นใบลาออกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้นายอาทิตย์วุฒิโรปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมออกมาเปิดใจครับว่าเหตุผลของการลาออกจากตำแหน่ง ยืนยันครับว่าไม่มีความขัดแย้งกับตัวของท่านรัฐมนตรี รวมทั้งไม่เกี่ยวข้องกับการปิดเหมืองทองด้วยครับ
ก็เป็นหางทีนี้ว่าพอเป็นหางปุ๊บ
อย่าฟังในเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ
ทีนี้ตอนนั้นที่มันตัดโทรศัพท์มันก็คือไม่ได้พูดให้เข้าใจให้พูดให้มัน
อย่างเรื่องอัครา จริงๆทุกเรื่องทุกราวที่เข้าครม.
สนุกอะไรง่ายๆเลยมัน
หรือครม. มติ โดยเฉพาะเรื่องราคาผมนั่ง
ที่หา เขาอะไร
ร่างนั่งแก้ หนังสือที่เข้าครม.ที่มีมติกับท่านรัฐมนตรีกับทีมงานอยู่ใน
เขามารับ ประมาณ 4 โมง มาบอกเพื่อจะได้
ก็นอนนี่นะ
ห้องผมอ่ะ
เตรียมตัวอะไรนี่ เขาไม่รับท่าที
เพราะนั้น
นั่นแหละ
ไม่เกี่ยว
พวกนี้
อะไรกันเลย
แต่นั้นมานอน
นะครับและทุกเรื่องทุกราว
นะ
น่าจะ
ที่ทำ
นึกตอนคืนแล้ว
กระทรวงอุตสาหกรรมรู้เรื่องทราบเรื่อง
เอา 2 ทุ่ม
ถึงนี่เราไปหนาวเพราะว่า
ไม่มีปัญหา
เขามา
ไม่ถึงกับแบบว่า
โมงให้มาได้เป็นตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อย่างโน้นอย่างนี้
ทำกับข้าวเขา
ครอบครัวก็จะดูแลไปบ้างแต่ว่าในตำแหน่งที่ผมเป็นปลัดเนี่ย
ไม่ใช่ถึงถ้าเกิดมันไม่รู้ก็บอกมาว่า
มันน้องเข้าใจไหม
ไม่รู้จะได้เข้าไปบทเรียนอะไรก็ว่าไปที่ไม่ใช่นั่งอยู่แล้วมันก็กว่าจะตอบ
บางเรื่องมีธุระหน่อยผมมาสายมันไม่ได้ พอเที่ยงมีธุระหน่อยผมจะออกตอนเย็นๆผมจะเลิกก่อนได้น้องก็รู้ผมก็
มันช่วย
แล้วเราก็ทำมาตั้ง36 ปีแล้วนะครับแล้วผู้บริหารที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าขาดผมแล้วเนี่ยคนอื่นจะทำไม่ได้ก็ต้องทำได้อย่างน้อยสุดเรามีประสบการณ์ถ้าเขา ช่วยแนะนำอะไรกันก็เป็นได้ดี นะครับแล้วก็60 ปี 60 ปี ก็พอแล้ว นะครับ
จะกินก่อน
ไม่ห่วง ตำแหน่งหน้าที่อะไรทั้งหลายทั้งสิ้น
ดูแลทำไม ทอดมันอะไรปลาโตกินแล้ว
ไม่ เยอะ
ทอดมันอะไร
เพราะว่า
ทอดมันเหลืออะไร
นะ ปลัดกระทรวงไม่ง่ายๆผม
มัน
มาจากชาวบ้านมาจากรากหญ้า
ทอดมันเหรอหรือว่ามันหมูยอ
ลูกแม่ค้าหลานชาวไร่ชาวนา
บอกเมื่อกี้ก็ยังท่านก็ย้ำนะคะจริงๆแล้วท่านสู้ยังอยากทำงานนะคะแต่เนื่องจากว่า
ว่าเหลือสักนิดก็ยังดี
เดี๋ยวน้อง
ท่านก็ ต้องรับผิดชอบนะคะในเรื่องของครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นก็แต่ท่านยังบอกยังยินดีมาช่วยงานของกระทรวงนะคะ
อืม ไม่ได้แตะสักชิ้นเลยชิ้นก็ไม่ได้กินสักชิ้นเลยรสชาติ
ขอยืนยันค่ะว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับรัฐมนตรีอย่างแน่นอน หนังสือลาออกของนายอาทิตย์กรรมสิทธิ์
ไม่เหลือเลยมันก็เหลือ
ที่ 7 มิถุนายนที่จะถึงนี้
มัน
เป็นการนำค่ะและผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่ และงานสำคัญนับจากนี้ก็คือพัฒนาอุตสาหกรรมตามนโยบายยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่มุ่งสู่ไทยแลนด์ 4.0 และพัฒนาสู่อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะการพัฒนาสู่คลัสเตอร์อุตสาหกรรมแร่ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ยุติการตัดเหมืองทองทั่วประเทศนะคะท่าทีล่าสุดจากทางบริษัทเจ้าของเหมืองที่พิจิตรก็เรียกร้องให้ภาครัฐหาข้อเท็จจริงถึงสาเหตุของความขัดแย้งและทำให้ชาวบ้านเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้อง ผู้บริหารบริษัทไทยรีซอร์สเซสจำกัดมหาชนก็ระบุนะคะว่าขณะนี้บริษัทยังไม่ได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จึงยังไม่สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดของการดำเนินงานต่อไปนี้
แต่เบื้องต้นจะเร่งทำให้ประชาชนมีความเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องทั้งทางด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมและดำเนินการตามหลักวิทยาศาสตร์การสร้างประชากร และเชื่อว่าความขัดแย้งเกิดจากความไม่รู้ไม่เข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องจึงทำให้เกิดความกังวลจึงเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งหาข้อเท็จจริงตามหลักวิทยาศาสตร์และเตรียมนโยบายเพื่อสร้างความยุติธรรมให้ทุกฝ่ายครับ
บริษัทไทยรีซอร์เซส จึงได้ออกมาข้อสรุป โดย ข้อตกลงในเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมให้ประกาศ ทั้งนี้โดยยึดหลักของวิทยาศาสตร์นะครับและเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมของทุกฝ่าย สร้างความ มันเกิดขึ้นในชุมชน
อย่างไรก็ตามครับบริษัทอัคราไม่สามารถ
ปอกินข้าวกับอะไร
ที่ทำไม่เหมืองทองน้ำหนัก
เนี่ยมีแกงอร่อยมาก
ได้ครับต้องปิดเหมืองภายในปีนี้และถ้า
แกงเห็ด หรือจะกินข้าวยำหรือกินอะไรจะได้เหมืองถูกถูกกี่ป๋อง
ก็จะกระทบต่อพนักงานและครอบครัวครับ
มีแคบหมูนะพี่
บริษัทอัคราก็ยืนยันถึงการดำเนินธุรกิจเหมืองทองตามมาตรฐานนะคะและจนตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรออกมาพิสูจน์ยืนยันชัดเจนถึงปัญหาสุขภาพของประชาชนที่พบในภายในสูง3คนว่าเป็นผลพวงจากการของบริษัท แต่ว่าผู้คนในพื้นที่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็รู้สึกสบายใจนะคะ ก็ดีใจที่การต่อสู้มาระยะเวลา10 กว่าปีได้รับการแก้ไขนะคะ
ครับและบริษัทในเครือของรัฐเปิดเผยครับว่าเกิดขึ้นจากตอนนี้เนี่ยเพียง3คนเท่านั้นนะครับที่จะเข้าเรียนในชั้นเตรียมอนุบาลในเตรียมตอนกลางแต่ว่าคนขับรถตู้
ค่ะ
ที่ ไม่
ติดตามกันจากคุณวรัตน์บัว
เราไปเช็คแล้วแต่คือเราเช็คไม่ละเอียดถี่ถ้วน คือเรา แต่ว่า หน้าต่าง แล้ว มีความสถานการณ์ก็ต้อง เด็กต้อง
เนาะ
ฮะ
จังหวัดเลยเพราะว่ากูยังไม่ได้คุณรู้ทำเป็นเลยแล้วกู
ฮะ
ตายขึ้นยก
แวะบ้านตอนขากลับมาเอาของที่
คนนะ
อบตมาเดินสายล่างก็เลยแวะเข้าบ้าน
มันแล้ว
ไปส่งสารวัตรที่บ้านโน้น
ไปเข้าไป
เราเอารถมาคนเดียว เลยเข้าไปดู
ด้านผู้ประกอบการรถตู้รับส่งนักเรียนคันเกิด
เข้าบ้านไปไหน
เข้าบ้านเฉยๆ
เหตุบอกว่า โดยปกติแล้วรถคันนี้ไม่ได้รับส่งนักเรียนจากหมู่บ้านที่น้องอิงอาศัยอยู่
เข้าบ้านเมื่อไหร่
แต่จะรับนักเรียนจากพื้นที่อื่นไปส่งยังโรงเรียนอีกแห่งแต่รถตู้คันที่รับส่งปกติเสียส่งซ่อมแล้วเสร็จไม่ทัน คันนี้ไปรับแทนชั่วคราวและมีการเปลี่ยนรถระหว่างทาง ครูยินดีรับผิดชอบความสูญเสียที่เกิดขึ้นพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างระหว่างจัดงานศพ ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่าน